สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ คืนนี้ก็มาจับจั๊กจั่นกันนะครับเรา นี่นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ อยู่ตามต้นชานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เปลือกมันครับที่ออกไปนะครับ นี่จะออกมาแบบนี้นะครับ จั๊กจั่นนะครับ จั๊กจั่น นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะได้เยอะไหมครับ นี่นะครับ จะอยู่ตามต้นชานี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จั๊กจั่นนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะครับ นี่นะครับผม จั๊กจั่นนะครับ จั๊กจั่น นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวอ่อนนะครับ จั๊กจั่นนะครับผม นี่ครับ ไปทอดกรอบนี่ โอ้โห อร่อยเลยนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ จั๊กจั่นครับ กลางคืนมันจะออกมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ผึ้งออกมาจากรูนะครับ นี่ครับ อยู่ตามต้นชานะครับ จั๊กจั่นครับผม